มา ได้เวลาสมศรีกินแล้ว <laughs> ตะกี้คุณสามีกิน สามีกลับมากินข้าวแล้วอะ นี่แหละสมศรี ต้องเยียะหื้อเปิ้นกินก่อน ตั๋วกินทีหลัง มันก๋านนักเนาะ เนี่ยแหละ เป็นแม่บ้านต้องเป็นเอี้ย ธรรมดาของชีวิตนะคะ เนี่ย บางคนก็ถามว่ากินข้าวบ่พร้อมกั๋น บ่พร้อมเจ้า เพราะว่าเฮาไหนจะข้าวนึ่งข้าว <laughs> เปิ้นกินข้าวเจ้าเปิ้นก็อิ่มแล้วเนาะ เฮาไหนจะข้าวเจ้า ข้าวนึ่ง ข้าวอันนั้นอันนี้ สะปะสะเปด มะเตดมะละกอ <laughs> น่ะ ฟองก็ว่ากินยาลด มึงยังใค่อยากกินข้าว มันต้องใค่อยาก กินอันนั้นนะ อะหยังกั๋นเปิ้นฮ้องอะหยัง ไฟเบอร์นะ มันต้องใค่อยากเจ้า น่าเป็นสิวต่างหาก บางคนก็ถามมันดีป่ะ สมศรีกำลังกินได้ 3 วัน สมศรีบ่สามารถตอบได้ว่ามันดีหรือบ่ดี มันเป็นสิวฮะ สิวขึ้นนะ มา จะย่างกินละก้า <laughs> คนเหนือกินข้าวเนาะ เนี่ย เลือดก็มี ดีก็มี มีอะสักอย่าง เหมาะอยู่นะ สะระแหน่ งามงาม หอมป้อม สะปะ ผัก เผ็ดอะนะ อยากกินลาบหมู ผัดหมี่ถ้าจะเหมาะวะ จะไปซื้อจิ๊นหมูตี้ไหน เหมาะๆ เอามาลาบ เคียงได้กับหมี่ สมศรีชอบกินนะ ลาบจิ๊นหมูผัดหมี่นะ โอ้ ข้าวฮ้อน ปลาเค็ม อบเอาวันนั้นแหละ มันแห้งอะ เหมาะ ฝนตกลมดู ดีนะ มาถึงบ้านแล้วอะ เหมาะเจ้า อี้คนบอกน้องสมศรีมันย่างข้าวนึ่ง ลูกคนเหนือจะย่างกิ๋นข้าวนึ่งได้จะใด มันย่างบ่ได้ <laughs> ย่างบ่ได้ ยื่นได้ไปอะ ข้าวเหนียว ข้าวนึ่งอะ กิ๋นกับปลาหมึกลำจะใดอะ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ บ่ กิ๋นกับปลาหมึกมันตังลำ มันๆ นี่นะบ่ มันเหนียวแต่มันลำนะ เหมาะ ก้านหอมป้อมแล้วก็ก้าน คุณสามีเอาใบไปกิ๋น มันกิ๋นก้าน มีบาก <laughs> โอ้ เผ็ด เผ็ดอันละ พริกนะ ปอละ กิ๋นนักก็จะอ้วน <laughs> ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ